ตัดมาจากสตรีมบน TWITCH ทีวี ALONGBOSS สิบเก้า
โอ้โห โอ้โหแต่เด้งด้วย อือหืออือหือ นี่สินะเกมจีนเออเด้งซะขัดหลักฟิสิกส์ซะด้วย
ว่ากูเห็นนก
เฮ้ยเบนผี
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูนึกว่าเพื่อนโอ้มันเคาะ เฮ้ยมันหายตัวมาหากู
ALONGBOSS.
เฮ้ยมาแล้วเลือกมนุษย์ที่ต้องการ
น้อยอ่ะ เฮ้ย
ใช่ไหมมึงก็กระตุกใช่ไหม
ใช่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 
กูมันเป็นนางฟ้าแล้วกันนะ อืมกระตุกจัดโหลดตัวละครโอ้โห
ทำนะ
โอ้โหแต่เด้งด้วย อือหืออือหือ นี่สินะเกมจีนเออเด้งซะขัดหลักฟิสิกส์ซะด้วย
โอ้
โอ้ยตัวละครกูมาถึงบิดโอ้โหโหลดฉากโหลดฉากกระตุก
โอ้ยแหลกแหลกแหลกจุดฟ้าจุดฟ้า
นี่กูชุดขาว ไปไปไปไอ้แค่เราโอ้ยกระตุก หันที่กระตุกทิ้ง
กระตุกจริง
เฮ้ยวิ่งโอ้ยวิ่งมี stamina ด้วยเบนซ์เราก่อนดี
อุ้ยบอสกูเห็นนก
เฮ้ยเบนซ์ผี
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย กูนึกว่ามึง
ไอ้เหี้ยมา ผีไอ้กูที่ไหนแล้ว
ตีกูแล้วไอ้บอสหนี
กูไปแล้วตัวใครตัวมันไอ้เบนซ์ กูให้ต่ำสุดเลยมันจะลื่นขึ้นไหม แต่กูกับมึงคืออาการเดียวกันมันน่าจะเป็นปัญหาที่เกมแล้วล่ะโอ้ยเฮียมาอยู่หลังกู หนังหมา กูปิดประตูใส่เลยไอ้หนังหมา
กดตัวอาตีเหรอ
เฮ้ย เฮีย skill skill ติดตัว เฮ้ยกูฮิวได้ด้วยเพื่อน อากูเป็นฮิวหมู่เพื่อน
เฮ้ยอยู่กันหน่อยเมื่อกี้ไก่เอง
กูฮิวไปแล้วติด cooldown อยู่ ยังมีไฟฉายด้วย ชื่อโดดบนตัวโคตรเท่ เฮ้ยผีอยู่ในนี้ปิดตูไอ้เบนซ์ เอาประตูมาแล้ว เบนซ์เฮีย stamina หมด
เอ้ย บอสบู กูนี่แหวกล่างครับบอส
เฮีย มันก็แค่ปลอมเป็นผีปะ มึงสู้กับมันได้ปะ
ไอ้บอสมันตี หนีไม่ได้เลยบอส
เฮ้ยเพื่อนโดนล้มเพื่อนล้มไอ้เบนซ์ ทำอะไร
ปาแฟด
ทำอะไรกับเพื่อนได้บ้าง
ทำเพี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยมันดูวิญญาณเพื่อน มันหนีก่อนไอ้เหี้ย
บอสหนีบอส
เร็วๆกูรอปิดประตูอยู่ เร็ว
ปิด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 
แล้วเพื่อนที่ล้มอ่ะเดี๋ยวกูเนียนไปชุบเดี๋ยวกูเนียนไปชุบ
โอ้ยมันตามมึงบอสมันตามมึง
บันไลน่องละ
มันไปอ้อมหน้าอ้อมหน้ามึงอ้อมหน้ามึง
เพื่อนเปิดไมค์บอกให้ฮิวฮิว กูดูหน้าดูหลังให้ผัดกันดูหน้าหลังไอ้เบนหลัง
เฮ้ย ชุบเลยชุบเลย
กูชุบอีกคนอยู่กูชุบอีกคนอยู่ ไป กูชุบอยู่กูชุบอยู่ ไอ้ผู้ชายมันมีตัวมันมันมี skill ผลักผีได้ด้วยอ่ะ อ๋อไปแล้วไปแล้ว
มีหิวไหมมีหิวไหม
มีมีมี ฮิว ก็จ้า
โหเพิ่มแค่นี้
เฮ้ยมันเพิ่มเรื่อยๆมันเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆกูฮีนอยู่กูฮีนให้อยู่แป๊บนึงกูฮีนเลยปล่อยเพื่อนแทงผีไป
เอ้ยเพิ่มอยู่เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเออได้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 อยู่ได้อยู่
กูฮีน
ช่วยเพื่อนเอาดาบฟันผี
โอเคไป เพื่อนล้มสองว่ะเบน โอ้ยผีอยู่กู
เดี๋ยวกูไปชุบเดี๋ยวกูไปชุบ
ฮับ
ล้มหมดเหรอ
ล้มสองล้มสองผีไล่กูอยู่เดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองน้อง ผีมันลงไป ผีลงล่างไป ผีมันก็เดินไปหามึง
หิวได้ไหมหิวเพื่อนได้ไหม
ได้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  ไอ้เหี้ยเพื่อนเดินหนีฮิวกูมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวย
วัดไหน
โอ้ยเอ้ยตามกูตามกูไอ้เหี้ยตัน โอ้ ล้มอ๋อไม่ล้ม ไม่ล้ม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 
กูกำลังลำน้ำอยู่ลำน้ำ
กูกูเล่นผีอยู่กูเล่นผีอยู่
มันน่าทำไงถึงผ่านวะเนี่ย
ผีผีเล่นผีเล่นกับกูอยู่อ่ะดิไอ้เหี้ยเจอ step การปีนรั้ว แบบขั้นเทพ
เออ
กูฮีนโชว์เลย กูฮีนอัดมึงเลย โอ๊ยมันปิดตากู ผีมันงอมแล้ว มันโดดมันโดดข้ามรั้วไม่ได้ผีมันงอมจัด
ใช่ผีโดดข้ามไม่ได้หรอ
เออ เอาผีมันไม่เอากูแล้วไอ้เหี้ย มึงเล่น step โลไอ้ step รั้วเลย
มันดูดูมันดิ
กูเล่นไฟกูใส่ไฟละ ตาน้องบ้องแบวมาก
ผีมันขึ้นไม่ได้มึงไม่ต้องโยกอะไปกินเฉย
เออแต่ผีเล่นยากกว่ากูดูทรงละคนแม่งทั้งวิ่งทั้งสไลด์ทั้งแบบ สุดจัดอะ community คนอะแต่ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเป็นผีดูนะว่าผีมันทำได้แค่ไหนก็อาจจะเจอผีก่ำก็ได้ โอ้ชอบ
อะไรวะ
โหไอ้เหี้ย jump scare อ้าวจบแล้วเหรอ
โกงว่ะ
เออ ไอตัวข้างหลังมันมันแกว่งมากเพื่อน
มึงดูชุดมันสิ
มึงดูมึงดู โอ้โห
เหมือนจะ
ไอ้เหี้ย คือ
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้อะไรนะไอ้เหี้ยแต่มันสั่นแบบหลักฟิสิกส์โลกนี้มันแรงโน้มถ่วงมันเปลี่ยนไป
มันไม่ควรสั่นขนาดนั้นไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหลักฟิสิกส์โลกเกมโอ้ยโอ้ยเด้งสู้กูได้ไอ้เหี้ย
เราซื้อ
โอ้ยเหี้ยคอกูบิดน่ากลัวจังตัวนี้ทำอะไรได้อ่ะ
โอ้ยขนาด
แบ๊มึงตัวไหนวะ
เป็นผู้ชายถือดาบดาบใหญ่
กูเป็นผู้ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้ชาย
กูลอง skill เอ้ยโอ้ยเหี้ยกู dash เลยบ้องเลยเพื่อน
โอ้ยสโมก
โอ้ยตัวกูแดดได้กูได้ตัวเมนละ ได้ไฟแล้วเพื่อน กูได้ไฟแล้วกูกำลังไปไฟ เอ้ยกูว่าตัวเนี้ยตัวเมนกูเว้ย
เหี้ยได้เจ็ดเหรอ
มันแดดได้อะ
ได้เข้าไปยิงผีวะ
เออ จริง มันตัวละครต้องหันหน้าหนีกล้องตลอดเวลากูไม่เข้าใจ กูได้เวลาเบาเสียง
ฮะ
voice chat แล้ว
เออกูต้องเบาก่อน
ไอ้ไอ้เหี้ยอ้ากูเบาเสียงอยู่ไอ้เหี้ยผีเชฟมันเอาตะหลิวเคาะกูไอ้เบนซ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลืมไปผีมันไม่ได้มีแค่อีผีผู้หญิงตัวเดียวแม่งเอาตะหลิวเคาะกู
ไม่เห็นเกมไหม
เฮ้ยกูนึกว่าเพื่อนโอ้มันเคาะ
กูมาทุบผู้โค
เฮ้ยเอ้ยเอาเอาเอางงเป็นไงเป็นการจุก มันเอาตะหลิวเคาะกูสองทีไอ้เบนซ์
เชื่อมันไม่ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นมันเคาะแบบ
แต่มันเคาะทีไง
อีรักษามา
ไป ว้า
อะไรอะไปเป็นไรอะ
ล้ม
โอ้ยมันพูดอะไรอะพูดภาษาจีนอะ
มันบอกมันจะมาชุบกูมั้งไม่รู้
เอ้ยมึงมึงเข้าใจภาษาจีนได้ไงวะ
มันชุบกูแล้วมันชุบกูแล้ว โธ่กูมันสุดยอดอยู่ละ
มั่วไอ้
ยีหน่อยไหมขอบคุณ อะไรคือซุบซิบปรากฏตัววะ
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยมันหายตัวมาหากู เฮ้ยบิง
给我给给给我加个血，给我加个血。
ไอ้ยมันเห็นกู กูจะจุก
来来来，
มันมันเหมือนมันมันวาร์ปมาหาคนได้ด้วยคนหนึ่งอะ แล้วมันก็วิ่งเคาะกูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกูใส่โลหะอยู่ โลหะที่สามพอดีตอนนี้ขัดน้ำไม้ไฟโล่ครบแล้ว น้ำกูที่กูมีอันนึงครบละสามเฮีย โลหะซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ น้ำน้ำอันที่สามแล้วเหลือไม้กับไฟอย่างละอันแค่นั้นในเบนซ์
มันแค่สาม สามสักอันนึงก็ได้เนี่ยน่าจะได้แล้วปะ
แล้วเหรอ เนี่ยแต่กูน้ำน้ำอันที่สามกำลังทำอยู่ครึ่งหนึ่งละ
คิดว่าแบบ
นี่ไงน้ำ
เนี่ย
เออว่ะ
มึงได้สามแค่สามอันอะ
เจี๊ย นี่แต่ผีคอมันน่ากลัวจังวะ
ไม่ได้ทำเลย กูโดนเคาะไม่พักเลย